แสนสงสาร ดวงวิญญาณพ่อ สมเด็จทินราชผู้ไว้ วาง พ่อ มาจากลูกเมียแล้วสินะ พ่อจากพ่อ ดวงวิญญาณอยู่ ใด ให้ มารับเสริงความบุญและผล ทาน เสียงพระสวดอนิจจา วัฏสังขาราวันพ่อ จากด้วย อำนาจ มัจจุราชนะพ่อจา ขอกุศลที่ทำไป จงนำพา ไม่เพียงนาขอฝากเสียง กับกองบุญบัดนี้ นี่ละน้องเพิ่นว่าความนอตายเหียมันเขียน ทุกบาทยังพอสมเด็จ นาราชเอ้ยเพิ่นว่าความเกิดตายดอกเวียนวาย ละตาย ตกเวียนละสิ้น ตัวคนว่าเนี่ยทางบ่แม่นบ่มี เสือว่าความนอตายเนี่ยมันเมียนเมียดอกผา วนดังคำสอนที่ตัดเองดอกเพียงตรงดอกคือเบา บ่ตายหงก็ตายเท่า บ่ตายเงา เอ้ยก็ตายเอ้ยก็ตายพา พอสมเด็จเพียงนาราชเอ้ยเป็นว่าตายดี บ่ยังตายนอนเล่นเล่นเช่นพวกโมละครนามเนี่ยละ สาอียังเขาแสดงเหตุให้สมแต่เป็นเรื่องเพียงเป็นบทละครเด่นบทละคร เพียงเป็นบทละครเด่นละบทละครตั้งนาทีตั้งนาที บัดว่าตายอีหลี แสดงเอากับว่าได้ว่าตายแล้วก็น้ำเมียนละพอเอ้ยพอ ให้เจ้ามานอกินข้าวพางามงามลูกได้ เป็น ตั้งแต่นอเพียงย่างความอร่อยดอกมากลาย ละเพียงน้อยกินเพียงน้อยสร้างเพียงน้อยทำพอ เลยสอนลูกเก้าไต ลูกเก้าไต พอเอ้ยพอ ดวงวิญญาณขึ้นสวรรค์เรียบร้อยกระจรเทือนเนีย ละ เมีย ส่งเสียงนังนา นอ โอ้ย นี่แหละ
บัดนี้ นะ นี่ละพอ สมเด็จทิน นาลาเดือ มือนี้นั่นเนื้อ ลูกและหลานญาติพี่น้อง พร้อมพ่อพร้อมแม่ พร้อม เท่าพร้อมแก่ มวลบรรดาลูกหลานอีกทั้งญาติดอกพี่น้อง ในท่านสร้างดอกเต็งหามเดียวดวงวิญญาณพอสมเด็จเพียนนาลาเดือน หันเอิงได้ยินน้อเสียงเอินว่า มา เด้อ
มาเด้อพ่อเด้อมากินข้าวกินน้ำลูกหลานทั้งหลายทั้งปวงได้แต่งหาพ่อเราเด้อมื้อนี้มื้อสุดท้ายท้ายสุดเด้อพ่อ บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงได้แต่งให้พ่อทุกอันทุกแนวมากินข้าวกินน้ำมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้ออีพ่อสมเด็จทินราชเอ้ย
ว่ามาเดิม อย่าสา อยู่พอสมเด็จทินนาลาเด้อ เมื่อบ่เห็นดอกลูกลางพงพองกะบอเตียว ขอแก่ในมือ เนี่ยดวงวิญญาณคุณพ่อสมเด็จอยู่บนใดให้ฟัง บางนะลูกและหลานญาติพี่น้องพ่อและแม่พากันสา มาหาทาง กวางบาปใหญ่ ผู้ที่ท่านดอกไปหา ดวงวิญญาณผู้เป็นตายดอกจากแล้วให้บนโยสู่สวรรค์เนว ท่านได้ยินนอ เสียงเอิน ว่ามาเด้อ
มาเด้ออีพ่อเอ้ย สิ่งตอนหนาป่าตอนน้อยพ่อเคยเลี้ยงลูกเต้าใหญ่มาบัดนี้พ่อลมเสียหายตายเสียจากลูกเต้าล้อหลานเฮ็ดกองบุญกองกุศลหาเด้อพ่อตามจารีตฮีตข้องบ้านเมืองพ่อแม่เฒ่าแก่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำเด้อพ่อมารับเอาเด้อมื้อนี้ บวชหลานพ่อ
ว่ามาเด้อกันได้ยินดอกเสียงเอินเสียงเพื่อนเพื่อนเอินวันวอนให้คืนมาดอกสากรมาเบิ่งโลกดอกเลียเต่ามาเบิ่งพี่ดอกเลียนองได้ท่านสร้างดอกแตงหานเดียว การบ้านเดินเป็นบ่เอินเจ้าอย่าเว้ให้เสียการการบ้านอื่นเพิ่นบ่วานเจ้าอย่าเว้ให้เสียเที่ยวมา เบิ่งโลกและลาดมาเบิ่งญาติและน้องเจ้ากลมเกี่ยวไผกะตั้งดอกหน้าต่อ มา คิดหอดเดีย นอ โอ้ยมาคิดหอดเดียนอ บัดพอตายนอจากแล้วไปกินข้าวอายุใส่ นอการได้ยินนอเสียงเอิน ว่ามา เด้อ
ผูกให้พระคุณเจ้าเรียบร้อยผูกให้ทางด้านอีเมียสายทองนำเด้อญาติพี่น้องอ้ายน้อง ผูกให้กันเออบัดนี้เป็นการอโหสิกรรมให้พ่อได้เห็นเนาะเฮาก็เคยได้ล่วงเกินเพิ่นบัดนี้พี่น้องปองไปทั้งหลายทั้งปวงหักกันแพงกันเด้อบัดเนี่ย
ว่า
บัดสุดท้ายเก้าของสุดท้ายแล้ว
มาเด
ผูกให้อีเมียนำผู้เป็นเอี้ยผูกให้น้องผู้เป็นน้องผูกให้เอี้ย
ิ นยาสา อยู่ ดวงวิญญาณของคุณพ่อสมเด็จเพียรนาราช สายุ ว่ามาเด้อดวงวิญญาณดอกพ่อเจ้า กลับคืนเข้าถิ่นสถานเดียวในตอนนี้ดวงวิญญาณของคุณพ่อสมเด็จทินราชเพื่อนก็มาดอกหอดแล้ว มีแนวใดสิท่านให้เป็นปัจจัยดอกเบี้ยบาทบางสุกุลมุนันกันเจินเจ้า ว่าเตียงทานเดินนะพอสมเด็จทินราชเอ้ยให้เจ้าเหลียวเบิ่งเด้อโลกและหลานญาติพี่น้องพ่อและแม่ดอกความเจ้าไผสิทานเนียงแน่ไผสิคิดฮอดพอ ไผสิคิดดอกฮอดแน่ดวงวิญญาณดอกพ่อเจ้า กันเชิญเขาว่าเบิ่งเงียง นะ เอาในตอนนี้ขั้นมีผู้มีแต่ไรกระจวดได้ตีข้องตีกองเป็นสัญญาณเนื่นดวงวิญญาณในเตาขึ้นมาบานเดียว ในตอนนี้จังว่าจบดอกบทควันเดียว แหงเอาไป แหงอ่อนซ้อนหัวใจอ่อนอยู่ยังยัง บนกุศลต่างต่างดวงวิญญาณพอผู้ตายได้สมหมายกันมาดมองกันเบิดแล้วกุศลแนว นะเมื่อก่อนการเพิ่นได้รับเรียบร้อยแล้วตามเจ้าภาพอำนวยการเดียว ขอเทศทรงดวงวิญญาณในเพิ่นเอาดอกต้นกาบจากโลกพ้นไปพ้นเอว เอากุศลเจ้าภาพให้เอาพลาสัทธาทานไปกุนเกลือกุศลยางจังว่าไปดี เด้อ พอสมเด็จเห็นนาลาเอ้ยแต่ห้ามไปดอกสุดทางทางกำไฟอบาย มนะขอวิญญาณดอกของพ่อ จงในข้าเคลื่อนย้ายไปสู่ที่แดนสวรรค์อันเป็นแดนเวียววาวเงียวใสละไม่เยี่ยมบอนได้เป็นตาเนียมบอนได้เป็นตาจองเป็นตาดูเป็นตาเลี้ยเป็นตายังเป็นตาอยู่ อาหารกินเมื่อทุกมุมมากด้วยความกันที่ปลวนให้ซื้อ ยังนั่งสวรรค์เดียว จากว่าไป ดี ดี
ขอขมาพ่อขอขมาเย่ขอขมาน้องเด้อเคยเว้าเคยจาอาจมีกูมีมึงขึ้นเล็กน้อยบัดนี้เป็นการอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกันเออให้พ่อได้เห็นเทื่อสุดท้ายเนาะ เทื่อสุดท้ายท้ายสุดแล้วบัดนี้
ยังว่าไปดี เดินเชิญเจ้าไปน้อยโยสันเนือสวรรค์บอนนั้นแสนสุขอันตรายภัยทั่วก็อย่ามีมากกว่าในมวลยินสอนเหลือเลิศวิไลขันหยดย่อย นะมัววันโมอาปสอนน้อยละงมงานฟอนเอ็น เสียงสนุกดอกเลือดลวนฝูงเทวาเทฟ้าให้งันกวางโยสยามยืนนะอีกอันหนึ่งขันพออยากกินข้าวดอกเล่นน้ำให้เกิดแต่งดอกไม้อีกเป็นน้ำสมพันเพียงมวนพาลาดอกความการโลกและลานเดท่านไปหา ทุกที่ว่าดอกลาตีจึงอย่ามีเครื่องงอน ยังว่าไปดี เด้อพอสมเด็จเอ็นนาลาเอ้ยให้พอไปดีทอน อย่าได้ห่วงอาวรณ์โลกหลานเจ้าอยู่ทั้งลมเมื่อทุกจมดอกทุกสูงให้เพิ่นสวบดอกยิ่งล้นนั่นคือทานทานบ่ไป ดอกยังว่าไปดีเด้อ ขอเชิญพอไปอยู่ศาสตร์เทียมไกลพอไผ่เนื้อ ทำมีทุกข์ก็ให้เสียนหายจากทุกข์น้อไปเสียหนีขึ้นเมื่อเมืองสวงให้ฟอกฝุ่นจนคำเดียว หนีขึ้นเมื่อเมืองบนโยวิมันหนอเกว อย่ามีแนวดอกเครื่องหอดอาณาทอนดอกจากยางบุญกุศลใดๆที่ลูกหลานได้ก่อสร้างเห็นน้ำอยู่ดอกซอยสู้ขอคุณพ่อดอกโพเสวยเทียบดนนานสุขสำราญเกษมสารตลอดกันดอกเลือกาบอย่าดวนโจตีง่าย โลกหลานทั้งหลายลูกเต้าทั้งหลายญาติพี่น้องดอกทั้งหลายสิความหมายจิตตา อธิษฐานความเกียรติใส เกิดในชาติใดๆให้ได้เป็นพี่น้องเจ้าให้ได้เป็นดอกลูกเจ้าตะพรเท่าตลอดไป อีกอันหนึ่งจนกระทั่งดอกว่าได้เข้าสู่ เมืองนิพพานนั้นวงวันดอกเครือก่อ จังให้จบดอกลงเสียนดอกขอทาวินพระคุณแก้วสามประการในอยู่สวงด้วยเดชะอานิสงส์ญาติพี่น้องทั้งเมื่อนี้ ให้เป็นปีว่าเครื่องหมาย ดอกอีกอันหนึ่งสื่อว่าสิ่งดอกสวลายอย่ามายองมายี บาเวนพี่ดอกแสนมานโกดเกือกวางลานเดอย่ามาพานอย่ามาพอ อย่ามาสอ ดอกมาสองอย่ามาเยี่ยมดอกมายองอำนาจไต่คันลักแก้วให้สู้คำว่ารักษาอำเดียว ญาติพี่น้องลูกหลานทุกทวนนาตลอดทานผู้มางานจงสำราญกันเสียมสัวขันโลกพยมากวมเดียว ให้ผีกลัวดอกกิ่งยานมันขำคำเดชเหตุความทุกข์ดอกโศกเศร้าอย่ามาตองให้เก้ามองเดียวเอาละน้อพี่น้องขอเว้าบนอวสาน ขอทรงดวงวิญญาณในเป็นคืนดอกเมืองฟ้า เดจางว่าขอ ลาเดือ ลูกเลหลานพอสมเด็จสุคนเอ๋ยให้เจ้าทำดอกบุญสร้างเอวกุศลทาน หาพรเนี่ยเด้อคำเอ๋ ยถึงตักบาทและญาติน้ำอย่าลืมทิมว่าวัดวา ดอกพอสมเด็จทินราชพอผู้ตายไปแล้วนั้นบ่มีให้นาสวนการค้าขายง่ายมือเมียนบ่มีเกิดทั้งพี่เอ็มเนาะมีแต่อาศัยคำเอ บนกรรมตั้งแต่เก่า กับถึงลูกกันเลียเต่าอีกขานาดอกพี่น้องสิทำไม่ว่าสมถึงเอว อีกอันหนึ่งพอสมเด็จเพียนนาลาดผู้ที่หนีไปก่อนพอสิคอยอยู่บนสวรรค์เด้อคำเอ้ยลูกและหลานญาติพี่น้องบ่ไปลุ้นในก็บุญดอกเอาไว้ นะพอสมเด็จผู้นี้ไปสิไปของคอยทา สารทองสิคอยอยู่ขอละเด้อลูกและหลานญาติพี่น้องดอกทุกทานสำลันล้วนจงเจริญนะยังว่าสาธุสาธุ สาธุเด้อบุญกุศลใด ญาติพี่น้องได้ทำให้นำสู่ดอกสู่คำเออ นำเอาดวงวิญญาณเกิดบนเทวา อยู่ถึงฟ้า ที่ใสสวงเออสวรรค์หวงเป็นบอนยางควรเนื้อทานท่านผู้ไป นะสาธุเด้อบุญกุศลใด ที่คุณพ่อสมเด็จทินราชนี้แล้วเอ้ยได้สร้าง เป็นหนทางให้พ่อไตเด้อพ่อเด้อเป็นบันไดดอกกาดเกิดเมืองฟ้าทาสวรรค์เออผู้ฟังแม่นี่นั่นก็คือดังเดียวกันให้ได้ไปเมืองเมียนดอกสู่แดนสวรรค์ฟ้า นะ สาธาโยมผู้เจ้าภาคสามก็คือกันดอกโดยดังดิทิตาดิทิตังดังมโนดอกว่าไว้ ให้สมดามดังพระพรยืน ในตอนนี้ขอเทศสวดวงวิญญาณดังไวยพรดอกแถมน้ำทรงวิญญาณขึ้นถึงฟ้า มเนโยติกาดอกลงมันด้วยอะไรและเป็นห่วงยังกาตุนอยู่ในสวงยังเป็นห่วงอยู่บ่แล้วเป็นเปียวอยู่ บ่เศร้า นะพอสมเด็จเอ๋ยบ่อยากพัดดอกภาคจะเอาบ่อยากห่างอันจำเป็นบ่อยากหนีห่างจำไกล เพราะว่าเว ลาจอมเดียว ให้พอไปดอกถึงฟ้า สวรรค์พ้องเทวโลกบนกุศลใด โลกเลลานเดียว มวลหานา ญาติพี่น้องได้ก่อไว้ ให้เป็นแก้วนะ เมียนสองทางนั่นละเด้ออีพอ นั่นเด้อ